คลิปนี้จะพามาดูการ modify พัดลมจิ๋วนะครับ ปรับเพิ่มรอบให้มันหมุนรอบได้จัดขึ้น ก็สืบเนื่องจากว่าตัวบอร์ดเก่ามันไหม้ไปด้วย จะไม่ซ่อมนะ จะเอาออกไปเลย แล้วก็จะใช้โมดูลสองอันในการจะมา modify ปรับเพิ่มรอบ ก็คือเรายังใช้แบตตัวเดิม แต่ว่าเอาบอร์ดตัวเก่าออกไป แล้วก็เอาโมดูลชาร์จกับโมดูลปรับความเร็วมอเตอร์นะครับ มาใช้คู่กัน ตัวสายเนี่ยที่ต่อไว้มันจะดูระยงระยายไปนิดหนึ่งอาจจะดูยาก เดี๋ยวพามาดูรูปภาพตัวนี้ โมดูลที่ใช้ก็จะมีสองอันนี้ก็คือตัวโมดูลชาร์จตัวนี้นะ อันนี้ก็คือหน้าหลัง ไม่รู้อันไหนหน้าไหนหลัง แต่ว่ามันมีอยู่สองด้านนะครับอันนี้คือโมดูลชาร์จ แล้วก็ตัวปรับความเร็วมอเตอร์นะครับ ตัวปรับความเร็วมอเตอร์นี่ก็คือว่าไฟเข้ามันจริงๆตามสเปคของเขาคือ ห้า โวลต์ถึง สามสิบห้า โวลต์ ก็สามารถปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ ดี ซี ได้ มาถึงตรงนี้การต่อสายใช้งานเมื่อสักครู่นี้ ก็คือจะโยงสายจากตูดชาร์จของพัดลมตัวเดิมนะครับ เข้ามาที่ตัวโมดูลชาร์จ จริงๆมันต่อสายเข้าตรงนี้ก็ได้เลย แต่ว่ามัน เอาไปวางยากนะครับ ก็เลยโยงสายเอาดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ขั้วบวก ตรงนี้ ตรงนี้ขั้วลบนะครับ สองจุดนี้ก็ต่อเข้ามาเหมือนเดิม บวกลบ เสร็จแล้วมันก็จะได้ไฟตรงนี้ ตรงนี้เป็นไฟลบนะครับ ตรงนี้ต่อไปที่ฐาน ไปที่แบตหรือไปที่ฐานนั่นเอง ตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ตรงนี้บวก ตรงนี้ลบนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเดียวกันนะครับเพราะมันเป็นปินหน้าหลัง ตรงนี้เป็นจุดเดียวกัน เราบัดกรีฝั่งไหนก็ได้นะครับ ไปที่ขั้วของแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าขั้วของถ่าน คราวนี้มันก็จะได้ไฟออกมาใช้งาน ผ่านพอร์ต ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ แต่คราวนี้เราจะไม่ใช้ ยู เอส บี เราจะโยงสายตรงนี้เอานะครับ ตรงนี้ก็คือไฟบวก มันจะออกมาจากขาตรงนี้ แล้วไฟลบก็จะออกมาจากขานี้ ดังนั้นผมก็จะโยงขาไฟบวกตรงนี้ ดังนั้นไฟบวกจากโมดูลชาร์จก็จะต่อเข้ามาที่ ตรง V บวกของตัวโมดูลปรับความเร็วมอเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็นไฟลบ ไฟลบแล้วก็ต่อมาที่จุดนี้ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ต่อไปที่มอเตอร์ของพัดลมนะครับ ขั้วบวก ตรงนี้ก็ต่อไปที่ขั้วลบ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ การหมุน volume ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์ก่อนตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นสวิตช์ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับค่าความต้านทานก็คือความเร็วรอบนั่นเอง เวลาที่มันพลิกมาอีกด้านมันก็จะเป็นด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านบวกนะครับ ที่ต่อไปขั้วบวกของมอเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบของมอเตอร์นั่นเอง แค่นี้ก็เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะเสียบ ที่ชาร์จเข้าไปชาร์จ แบตของมันได้ แล้วก็สามารถปรับเร่งความเร็วรอบของพัดลมได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้บอร์ดมันเสีย แต่ถ้าใครต้องการที่จะปรับความเร็วรอบ เราก็สามารถซื้อโมดูลสองชิ้นนี้นะครับ มาใส่แทนบอร์ดตัวเก่าก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้การปรับรอบของพัดลมนะครับ มันก็จะแรงขึ้น